เอานะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
กุม เอ่อ มีนานะครับ สองห้าหกสี่
เดี๋ยวก็จะสงกรานต์อีกแล้ว
นะครับ ใช่
เร็วมากเร็วมากอีปี
เร็วนะครับเร็วมากอะปีนี้เป็นผมต้องบอกว่าอาจจะเนื่องมาจากปีที่แล้วเนี่ย สถานการณ์จากไวรัสต่างๆนะครับที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกของคนนะนะ
ใช่ค่ะ
พอมันอยู่บ้านหรือมันทำอะไรบางอย่างเนี่ย พอมันไม่ได้นึกถึงนะครับ มันทำให้การเวลาผ่านไปเร็วมาก
ใช่
นะครับ และนี่มาผมยังจำได้เลยว่าปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เงียบเหงา
โอ้เงียบมาก
นะครับเงียบเงียบเหงามากนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าทั้งเศรษฐกิจเอ่ยทั้งการไปเที่ยวการท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยใช้เรียกว่าซบเซามาก
ซบเซา ซบเซามากซบเซา
และนี่เข้ามาเดือนที่สามแล้วอะครับ
ใช่ค่ะ
และนี่เดี๋ยวเดือนหน้า
ก็จะสงกรานต์
แทนที่ เขาเรียกว่าทุกปีเนี่ยคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเขาเรียกจะเล่นน้ำสงกรานต์กัน
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าปีนี้ตามมาตรการรัฐนะครับ ว่าเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าห้ามสาดน้ำ
ใช่เพราะว่าเรื่องห้ามสาดน้ำก็เป็นผลดีนะคะเพราะว่าเราจะต้องป้องกันตัวเอง
ครับ
save ตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เจอพวก
เชื้อเชื้อต่างๆ
เชื้อโรคเชื้ออะไร
เพราะคุณอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเชื้อโรคที่มันมีอยู่กับคู่คนไทยมันก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่
ใช่
จริงๆไข้หวัดใหญ่นะครับ มันก็เป็นตัวการหนึ่ง ถ้าในสมัยอดีตอดีตเนี่ยนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับ มันทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องมีปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีมันดีขึ้น วัคซีนดีขึ้น
ค่ะ
มันทำให้มีการป้องกันได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ทักทายสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่มันเป็นอีกสามทิศทางที่เราคุยกันไว้ว่า
ใช่ เราเหลืออีกแค่สามทิศทางที่เราจะต้องคุยให้มันจบภายในวันนี้นะคะ
ใช่ ถูกต้องครับเออเขาเรียกว่ามันเป็น มันก็คือการจัดบ้านชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เมื่อประมาณ สองสาม อี พี แรกนะครับ
ค่ะ
ว่าการจัดบ้านเนี่ย เราจะแบ่งบ้านในการจัดแต่ละทิศทาง
อือฮึ
ทิศทางนะ ผมบอกได้เลยว่าในโลกใบนี้เนี่ย ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก หรือตะวันตก หรือทิศเฉียงทั้งสี่
เฉียงใช่ค่ะ
มันเป็นทิศที่ตายตัว
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ผมทราบมีหลายๆสำนักไม่ได้ยึดถือว่าทิศทางคือทิศนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางสำนักยึดถือว่ามันมีทิศทางตายตัว
ค่ะ
แต่ทั้งนี้นะครับสำหรับผมสำหรับความคิดผม ผมจะบอกเสมอว่าบ้านของมนุษย์ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ศาสตร์ของฮวงจุ้ยถือว่าเมื่อไหร่ที่มีรั้วรอบขอบชิด มีเรื่องของการกักเก็บพลังงานหรือสนามแม่เหล็ก
ค่ะ
หรือพลังงานที่มีการกั้นระหว่างฟ้ากับดินไม่ให้เจอกัน
ค่ะ
ผมถือว่าบ้านหลังนั้นมีทิศทาง เพราะศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ย สิ่งสำคัญอันแรกที่ผู้ศึกษาหรือผู้ที่ให้ความสนใจเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญอันดับแรกคือเรื่องของชัยภูมิก่อน
แน่นอนค่ะเพราะชัยชัยภูมิสำคัญนะคะเพื่อที่จะให้มี
ถูกไหมครับ ถูกต้องครับ เขาเรียกสภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็พลังงานที่ดีเพื่อที่จะมาให้ให้ให้เรานะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ พอคุณเก๋บอกว่าเป็นทิศทางที่ดี แสดงว่าถ้าคุณพูดถึงทิศทางที่ดี ถ้าเรามีบ้านหรือกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และเสร็จแล้วเราไปเปิดตำแหน่งไหนของบ้าน ถ้าเราอันดับหนึ่งชัยภูมิดี ถ้าเรามีทิศทางที่มาจากทางทิศที่ดี ทำไมบ้านหลังนั้นจะไม่เจริญรุ่งเรืองถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญว่าทำไมเราต้องศึกษาหรือให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่อยู่รอบๆบ้าน
ใช่
หรืออยู่รอบๆตัวเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้อีกสามทิศทางที่เหลือนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
ทิศเออทิศตะวันตกเฉียงใต้ก่อนก่อนดีกว่าไหมคะเราค่อยๆที่ตะวันตกเฉียงใต้แล้วทิศตะวันตกแล้วทิศตะวันตกเออทิศตะวันตก
ครับ ครับผม ใช่ก็เหมือนเหมือนเราไล่ตามเข็มนาฬิกาใช่นะครับก็จะมีสามทิศที่เหลือนะครับ
ไล่ตามเข็มนาฬิกาถูกต้องค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อเทปที่แล้วหรือเอ่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงแค่ทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทิศต่อไปก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้
เฉียงใต้ค่ะ
ปีนี้ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือดาวหมายเลข
ดาว สามค่ะ
ถูกต้องครับ
ดาวหมายเลขสามเนี่ยจะเป็นดาวที่ค่อนข้างที่ถ้าถ้าสมมติตามศาสตร์ของเรานะคะเป็นเป็นดาวที่เสียเป็นดาวหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับผมใช่
ดาวดาวตรงนี้ถ้าเราเอากระทบกระทบหรือเราไม่มีไม่มีทางแก้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเข้ามาถูกถูกไหมคะปัญหาเหล่านี้ก็คือปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
หรือหรือมีเรื่อง
การวิวาทกันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใน
วิวาท หรือว่าอาจจะเป็นจนต้องเอ่อหมดด้วย
ในเรื่องของธาตุนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าดาวหมายเลขสามคือดาวธาตุไม้
ใช่ค่ะ
นะครับ และในความหมายของตัวหลักวิชามันคือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
ใช่
การวิวาทการหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการค้าขายได้ด้วยนะครับ
ว่า ได้ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ว่าดาวไหนเสียหรือดาวไหนดี
ค่ะ
คุณสามารถที่ผมต้องบอกว่าถ้าดาวดีเนี่ยเราดีใจด้วยอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านก็ดีแต่ถ้าดาวเสียมันใช่หมายเหตุว่ามันจะเสียเสมอไปนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ความว่าดาวเสียเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเป็นดาวที่ไม่ค่อยให้คุณ แต่ถ้าอาชีพของคุณนะครับเป็นอาชีพการขายเพราะฉะนั้นทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่น่าสนใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ด้วยนัยยะทั่วๆไปนะครับ คนเราเนี่ยบางทีอยู่ในบ้าน ไปทุบหรือไปเจาะหรือไปตัดต่อหรือไปทำอะไรบริเวณตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
มีโอกาสที่จะทะเลาะกันในบ้านนะครับ
แน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ ถ้าเรามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม
นะครับ ในความหมายของดาวเนี่ยดาวหมายเลขสามเป็นดาวธาตุไม้
ค่ะ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นดาวเสียนะครับ
ค่ะ
เราต้องหาตัวแก้หรือถ่ายเท
ค่ะ
ผมต้องบอกทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าหลักทฤษฎีของฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะไม่ใช้การทำลายธาตุนะครับฮวงจุ้ยให้ความสำคัญกับธาตุทั้งห้า
ค่ะ
นะครับ ก็คือธาตุน้ำไม้
ไม้
ไฟ
ไฟ
ดินและ
ดิน อ่าเออทองค่ะ
ทอง นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อดาวธาตุดาวหมายเลขสามเป็นดาวธาตุไม้ที่เป็นดาวเสีย
ค่ะ
เราจะใช้หลักของการถ่ายเท
ค่ะ
ถ้าไม้เสียต้องใช้
ไฟค่ะ
ธาตุไฟเป็นตัวแก้นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนของบ้านที่เป็นตะวันตกเฉียงใต้ที่คุณหาเจอ
ค่ะ
หาหลอดไฟสีแดง
ได้
นะครับ หรือโคมไฟสีแดง เดี๋ยวนี้หลอดไฟมันใช้
ค่ะ
แอล อี ดี ครับ มันไม่ค่อยเปลืองไฟแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะเกเห็นนะคะเมื่อวันก่อนไปแอบดูลาซาด้ามันนิดนึง
ครับ ครับ
มันจะมีแค่หลอดเนี่ยค่ะเหมือนกับหลอดทั่วไปแต่มันสามารถเปลี่ยนสีได้
ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมีเยอะครับ
มันเป็นสี
มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะ generate หรือว่าปรับแต่งสีได้หมดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่อยากซื้อทำไงดีล่ะ เราก็หาวัตถุธาตุนะครับ
ได้
อะไรก็ได้ คุณเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถุงก๊อบแก๊ปไอ้ถุงใส่ของเนี่ยยังเป็นสีแดง
อ๋อมีค่ะมี
มีเราเอามาใช้ก็ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
การที่จะปรับฮวงจุ้ยเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อหรือไม่ต้องไปหา
ค่ะ
เราใช้ผมเลยนะว่าผมใช้ของที่มีอยู่ในบ้าน เพราะการแก้พลังงานเนี่ยมันแก้ในแต่ละปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ตะวันตกเฉียงใต้ใช้สีแดงหรือธาตุไฟ ปีหน้ามันจะย้ายไปตำแหน่งอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีหลอดไฟสีแดงอยู่แล้วใช้เถอะ แต่ถ้าไม่มีนะครับ
ก็หา
เอาของที่อยู่ในบ้าน
หาของที่อยู่ในบ้านที่เราพอที่จะหาได้แล้วมาใช้ได้
ใช่แต่ขอให้เป็นสี
แดงค่ะ
แดงนะครับ หรืออาจจะอีกสองสีสีชมพูก็ได้หรือสีม่วงก็ได้นะครับ
แต่
ซึ่งเป็นตัวแทนของธาตุไฟ
ได้ค่ะ
นะครับ และขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เมื่อคุณได้สีแดงมาแล้ว ถ้าเป็นกระดาษหรือเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือแสงไฟ ให้ทำเป็นเขาเรียกรูปทรง
รูปทรงเป็นสามเหลี่ยม
นะครับ ใช่ รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ เขาเรียกรูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวแทนหรือเชิงสัญลักษณ์ของธาตุไฟ
ค่ะ
และตัดเป็นสีแดง ก็คือใช้กระดาษสีแดงนั่นแหละ
ใช่
แล้วแปะณตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
นะครับ อันนี้พอทราบกันแล้วนะครับ เน้นเรื่องของถ้ามีใครทะเลาะมีการวิวาทหรือมีการกับเขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกกับเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
ให้มองตำแหน่งนี้ไว้คือตะวันตกเฉียงใต้
นิดนึงนะคะ
ครับ
อาจารย์เพราะว่าเก๋อะจะจะบอกอยู่เสมอเพราะว่าเราต้อง อี พี ก่อนๆเราจะบอกอยู่เสมอว่าการวางของเราต้องมีฤกษ์
ใช่ครับ
เออเดือนเอาเราเอาเอาง่ายๆคือเดือนต่อไปเนี่ยอาจารย์พอมีฤกษ์ที่จะให้
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเดือนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวพอท้ายด้านท้ายนะครับ
อ่ะโอเค
พอเราครบทิศแล้วเดี๋ยวเราจะหาฤกษ์ให้นะครับ
หาฤกษ์ดีกว่าเพราะว่าบางบางคนเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปวันไหนอะไรยังไง
ได้ครับ ตอนนี้เราผ่านทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปแล้วทิศต่อมาคือทิศ
ค่ะ ทิศตะวันตก
ตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกนะครับ ปีนี้นะครับ ต้องบอกนิดหนึ่งว่าปีนี้ดาวหมายเลข
แปด
แปดนะครับ ต้องบอกว่าในวิชาของหลักของฮวงจุ้ยนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับดาวหมายเลขแปด
มา
ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ฮวงจุ้ยเนี่ย ในสายของวิชาศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย เรารู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ
ค่ะ
ยี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ และปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่แปดของพลังงาน
ใช่
คำว่ายุคที่แปดมันหมายถึงอะไร หมายถึงการที่โลกของเรากับจักรวาลใบนี้เนี่ย หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และดังนั้นนะครับ ดาวหมายเลขแปดหรือดาวยุคที่แปดมันคือตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ณ ปีนี้นะครับ สองพันห้า หกสิบสี่ มันวิ่งไปสถิตที่ตะวันตก
ค่ะ
นะครับ ดาวนี้เป็นดาวที่ดีนะครับ ในเมื่อมันมีดาวที่ดี มันสามารถที่ทั้งส่งเสริมและถ่ายเทได้
ได้ใช่
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เราจะใช้ในการส่งเสริม เพราะมันเป็นดาวที่ดีไง
ใช่
ส่งเสริมแล้วมันอาจจะทำให้คนที่อยู่ในครอบครัวนั้นดีและเจริญรุ่งเรืองด้วย
แน่นอนค่ะ
นะครับ ดาวหมายเลขแปดนะครับ เป็นดาวธาตุดินนะครับ เป็นดาวประจำอยู่ทิศตะวันตกปีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มพูน
ค่ะ เพิ่มพูน
นะครับ การขยาย การหาลูกค้านะครับ ที่มีให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณ หรือกิจการของคุณนะครับปีนี้ผมเน้นว่าให้ใช้ดาวหมายเลขแปด
ค่ะ
ถ้าเราจะส่งเสริมดาวธาตุดินก็คือใช้ธาตุ
ไฟค่ะ
ไฟถูกต้องครับ เห็นไหมครับ ธาตุไฟกลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณมีหลอด แอล อี ดี ก็สามารถที่จะวางเพิ่มได้ แต่ถ้าคุณบอกว่า โอ้โห อย่างนี้บ้านฉันก็สว่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวัตถุอื่นก็ได้
วัตถุอื่นซึ่งซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไฟเพราะบางทีเราดูแบบอุ้ยมันจะดูอะไรมากไปหรือเปล่า
ใช่เขาเรียกว่าเดี๋ยวมันวางหลายตำแหน่งบางทีเขาเรียกว่านั่นก็
ใช่ใช่
อ่ะ แอล อี ดี นี่ก็ แอล อี ดี
ใช่
บางทีคุณ อ่ะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้คุณใช้ แอล อี ดี ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นทิศตะวันตกคุณอาจจะใช้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เอ้ยโทษทีสามเหลี่ยมก็ได้
ไอ้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ตัดแบบเป็นกระดาษหรืออะไรก็ได้เป็นตัดเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ติดสักนิดนึง
นะครับ ใช่ แต่ว่าเราเน้นขอให้เป็นสีแดงนะครับ เน้นว่าขอให้เป็นสีแดง
ค่ะ
เพราะดาวดีต้องส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าทำให้กิจการคุณเจริญรุ่งเรือง
แน่นอน
หรือถ้าบางบ้านบอกว่าฉันสามารถใช้ แอล อี ดี ได้ไหม
ก็ได้
ก็ไม่ได้เสียหายนะครับคุณอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้
ไม่ได้เสียหาย มันเป็นปกติ
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณเก๋บอกใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ แอล อี ดี ปรับสีได้ใช่ไหม
ใช่
มันสามารถที่จะใช้เป็นสีชมพูหรือสีม่วงก็ได้
หรือสีม่วง
ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ
ก็คือมันก็คนแบบคนละสไตล์
ใช่ เพราะบ้านแต่ละบ้านมุมแต่ละมุม แต่ละสถานที่ต่างที่ต่างสไตล์กันถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสีที่ใช้ได้นะครับ มันจะมีสีตระกูลธาตุไฟก็คือแดง ชมพูหรือม่วง
ชมพูม่วงค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสองตำแหน่งนี้สองทิศนี้ นอกจากเรื่องของการทะเลาะวิวาทในทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้ว ตะวันตกปีนี้เป็นดาวที่ดี
ดาวดาวที่ดี
นะครับเขาเรียกเป็นดาวที่ควรส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
ทำให้กิจการคุณรุ่งเรือง
ค่ะ
นะครับ แต่ทั้งนี้ผมบอกนิดนึงนะครับว่าเราต้องส่งเสริมแล้ว เวลาวางต้องวางแบบไหนครับ ให้เห็นเด่นชัด
เห็นชัด
ผมเคยเจอบางบ้านครับคุณเก๋อย่างนี้ คือบ้านเพื่อนผมเนี่ยเข้าไปในบ้านอะไรเต็มไปหมดเลย เว้นแค่ทางเดินไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเผอิญตำแหน่งที่เราจะไปวางเนี่ย ดันมีกองกระดาษหรือมีอุปกรณ์ต่างๆนานา พยายามนิดหนึ่งครับ ถ้าสะสางได้เก็บบ้าง
เก็บเพอะเพราะว่า
นะครับเก็บบ้าง
ถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ของที่รกนะคะเดี๋ยวจะต้องเสริมนิดนึงคือว่าถ้าเกิดของที่รกเนี่ยจะทำให้พลังงานที่มันเข้ามามันไม่มันไม่เสถียร
ครับ ถูกต้องครับ ผมต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับว่าการแก้หรือหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยจะต้องวางให้โดดเด่น
ค่ะ ค่ะ
และชัดเจนถือว่ามีตัวตนและมีพลังงานนะครับ
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้คือตำแหน่งทิศตะวัน
ตก
ตกนะครับ อย่าลืมอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้นะ
ได้ได้
สวยไปอีกแบบหนึ่ง
มันก็เก๋แบบหวานๆพวกเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ใช่ ถูกต้องครับ ทิศสุดท้ายนะครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
ดาวหมายเลข
เจ็ดค่ะ
เจ็ดนะครับ ปีนี้ดาวหมายเลขเจ็ดนะครับ เข้ามาสถิต
ค่ะ
ผมต้องบอกนิดนึงว่าดาวหมายเลขเจ็ดอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าทิศตะวันตกคือดาวหมายเลขแปดถูกไหมครับ
ค่ะ
ดาวหมายเลขแปดคือดาวประจำยุคที่แปด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวหมายเลขเจ็ดจึงไม่แปลกใจ มันก็คือดาวหมายเลขที่ประจำอยู่เมื่อยุคที่แล้ว หรือยุคเจ็ดนั่นเอง
ใช่
พอปัจจุบันนะครับ มันเปลี่ยนจากยุคเจ็ดมาเป็นยุคแปด
ยี่สิบแปด
มันทำให้ดาวตัวนั้นเสื่อมถอย
ค่ะ
และมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ
ค่ะ
ดาวหมายเลขเจ็ดคือดาวธาตุ
ท่าทองค่ะท่าทอง
หมายเลขธาตุทองนะครับดาวธาตุทองมันเกี่ยวกับเรื่องของโจร ขโมยหรือการที่เราได้รับเขาเรียกแขกไม่ได้รับเชิญดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดูแล้วมันเป็นดาวดีดาวเสียครับ
ดาวเสียค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเมื่อหลักของธาตุทั้งห้า
ดาวเสีย
ดาวหมายเลขเจ็ดเป็นดาวธาตุทอง
ทอง
เมื่อดาวธาตุทองเสียควรใช้ธาตุ
น้ำน้ำค่ะ
น้ำเป็นตัวแก้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเน้นว่าในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย การใช้ของที่ไม่ถูกช่วงของกาลเวลานะครับ
ค่ะ
หรือซื้ออะไรแล้วที่มันหลุดเทรนด์ไปตกยุคไป
หรือมันมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการฟ้องร้องด้วยนะไอ้ดาวตัวนี้นะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ มันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นถึงโรงถึงศาล
ท่าน ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ อาจจะถึงขึ้นเขาเรียกขึ้นโรงพักก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
วิธีการแก้ผมบอกแล้วว่าดาวหมายเลขเจ็ดคือดาวธาตุทอง
ค่ะ
เราจะต้องใช้ธาตุน้ำเป็นตัวถ่ายเท
น้ำในการ ค่ะ
นะครับ ธาตุน้ำ น้ำมีหลายแบบมากนะครับ คุณถ้าสมมติจะหาง่ายๆเลย หาวัตถุธาตุหรือกะละมัง นะครับ
กะละมัง
ใช่ครับ วางในตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อือหือ
ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ง่ายที่สุดเลย แต่ถ้าบางเคสของผมเนี่ย ผมให้ใช้น้ำมัน
อ่าฮะ
น้ำมันฮะ น้ำมันเป็นน้ำมันทำกับข้าวก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไปซื้อมาแล้วใส่กระมังแล้วเทแล้วก็วางวางไว้
ค่ะ
อ่านะครับ อ่า เราอาจจะต้องมาต่อกันอีกสักรอบนึงนะครับ
ขอโทษทีนะคะ
เขาเรียกว่ามีไม่ได้ตัดสายสัญญาณนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรมาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมใช้น้ำวางก็ได้หรือใช้น้ำมันก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือใช้น้ำสบู่ก็ได้นะครับ
อ่ะค่ะ
น้ำสบู่เนี่ยเขาเรียกว่าดาวหมายเลขเจ็ดเป็นดาวธาตุทอง เหตุที่เราใช้น้ำมันหรือน้ำสบู่เนี่ยในหลักของอุตสาหกรรมเครื่องจักรเขาใช้ของพวกนี้น้ำมันคือในการหล่อลื่น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เหล็กไม่โดนตีกันหรือไม่เสียดสีกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหน ไม่อยากจะซื้ออะไรเลย หากะละมังหรือถ้วยชามรามไหแต่ผมเน้นนิดนึงนะครับว่าถ้าคุณจะใช้กะละมังหรือชามต้องใหญ่นิดนึง ไม่ใช่สถานที่บ้านใหญ่มาก ใช้กะละมังนิดเดียวไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูสัดส่วนของบ้านและมุมของบ้าน เมื่อสถานที่ใหญ่ภาชนะที่แก้ต้องใหญ่ตาม
เอาอย่างนี้ไหมคะว่าเก๋จะให้แบบว่าอัตราส่วนในการที่วางดีกว่าไหมคะเพราะว่าเขาจะได้เข้าใจเข้าเข้าใจมากกว่า
ครับ ก็ดีก็ดีครับก็ได้ ใช่ ดีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเรียกอ่ะเขียนว่าอัตราส่วนประมาณ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งได้
ใช่เขาเรียกว่าคือมันมันเป็นมุม
แค่ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของบริเวณตรงมุมนั้นนะคะ
ใช่ณ มุมนั้นๆนะครับ
ใช่ค่ะ คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเก๋ตีไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเราจะเห็นเด่นชัดมากกว่า
ใช่ ครับ
ถ้าเกิดมันจะเล็กกว่านี้เราเก๋ก็คิดว่ามันมันมันไม่ได้ช่วย
มันมันไม่เกิดประโยชน์ อ่า นะครับ เขาเรียกว่ามีสื่อสารในช่วงเช้านะครับ แม้วันนี้วันวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย
ค่ะ วันเสาร์แล้วก็แบบมีสายเข้ามานิดนึงนะคะต้องอภัยขออภัยด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เรารู้แล้วสามทิศทางนะครับ
ค่ะ
ครบทั้งแปดทิศสำหรับรอบบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่าสาระประโยชน์นะครับ ถ้าท่านใดเพิ่งเข้ามาฟังในวันนี้ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในแต่ละ อี พี ที่ผ่านมาได้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวจะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ตอนช่วงเช้าหลายๆคนอาจจะต้องไปออกไปนอกบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะจัดบ้าน
ค่ะ
ในเดือนหน้า
เดือนหน้าก็คือเดือนเมษา
ช่วงเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ
เผอิญจังหวะพอดีครับ ฤกษ์ยามที่ดีนะครับ น่าจะมาประมาณวันที่ สิบสอง ช่วงสงกรานต์พอดีเลย
อ๋อสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์จังหวะพอดีเลย
จังหวะดีนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ จังหวะพอดี
เราก็จะได้จัดบ้านก่อนออกไปเที่ยว
ใช่ถูกต้องครับ ประมาณสักช่วงกี่โมงดีเนี่ยนะครับ ผมให้เวลาสงกรานต์ปีนี้ผมว่าอาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนอะ อยู่บ้านทำบ้าน
ส่วนมากจะอยู่บ้าน
นะครับ ประมาณสักแปดโมงเช้าก็ได้นะครับ ช่วงแปดโมงจัดบ้านกันดีกว่า ตื่นมานะครับ แปดโมงเช้า หรือบางท่านยังไม่ตื่น บ่ายสอง
อ๋อมีสองช่วง
ใช่นะครับ
เรามีให้ให้เลือกด้วยนะคะสองช่วงว่าเราควรจะไปช่วงไหนที่เราว่างแล้วเรามาจัด
ถูกต้องครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบสองสงกรานต์พอดีเลยและปีนี้หยุดยาวด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้อยู่หลายวันมาก
ผมว่าทำความสะอาดบ้านกันดีไหม
ดีค่ะ
นะครับ
เพราะว่าบางบางบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาเรียกว่าไม่ได้ทำเลยทั้งปีหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วปีนี้น่าจะหยุดอยู่บ้านเยอะใช่ครับ
ไหนไหนสงกรานต์แล้ว เราก็
ใช่
ทำทำความสะอาดบ้าน
วันที่ สิบสอง พอวันที่ สิบสาม เราก็ส่งน้ำพระ พอดีเลยเห็นไหมปีนี้จังหวะปีนี้ดีนะครับ
โอ้พอดีเลย การสิบสี่ทำบุญต่อ
วันจันทร์ ใช่นะฮะวันที่สิบสาม
ครบ
ก็คือเขาเรียกวันผู้สูงอายุวันที่ สิบสี่ ด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทำบ้านทำความสะอาดบ้าน ณ ตอนนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบสอง ก่อนฤกษ์ยามที่ผมให้ไป เพียงหาของไว้เท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่าเอาพึ่งอย่าเพิ่งเอามาวาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอประมาณถึงวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายนตอนช่วงประมาณ
ค่ะ
แปดโมงเช้าหรือบ่ายสองโมง
ค่ะ
ค่อยเริ่มปฏิบัติการ
ได้
นะครับ วางทั้ง แปด ทิศทางในบ้าน นะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ให้กับย้อนไปดู อี พี อื่นๆที่ผ่านมานะครับ
ค่ะค่ะ
เราจดไว้เพื่อเตรียมตัวและหาวัสดุที่อยู่ในบ้าน พร้อมที่จะหยิบจับ แต่หมายเหตุนิดนึงนะครับว่าห้ามวางก่อนฤกษ์ยามโดยเด็ดขาดนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก
ค่ะเก๋ว่าเราทวนกันนิดนึงดีไหมคะ
ดีครับ
ว่าตั้งแต่ทิศเหนือมา
ครับ
แล้วก็เราก็วนไปเอ่อตามเข็มนาฬิกาตาม
เขาเรียกว่า เขาเรียกมุ่งตามเข็มนาฬิกาไปเลยแล้วกัน
ตามเข็มนาฬิกานะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเริ่มจากทิศเหนือกันก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
ทิศเหนือปีนี้นะครับ เป็นดาวหมายเลขสองเข้า
ค่ะ
นะครับ เกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ให้ใช้โลหะมันวาวแก้
ค่ะ
นะครับ วางในทิศเหนือ
ค่ะ
นะครับ ทิศต่อมาคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันออกเฉียง
ดาวหมายเลขเก้าเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ
คือดาวเก้า ค่ะ ค่ะ
ใช้ธาตุไฟหรือโคมไฟหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงชมพูหรือม่วง
ที่เป็นสีแดง ค่ะ
นะครับ ทิศตะวันออกดาวหมายเลขสี่
สี่
นะครับ ดาวหมายเลขสี่ปีนี้ผมนิดนึงว่าเป็นทิศเสียประจำปีด้วย เป็นทิศร้ายประจำปีหรือทิศอสูรร้ายประจำปี
ค่ะ อสูร ค่ะ
และเกี่ยวกับธาตุไม้ความรัก เพราะฉะนั้นทิศตะวันออกเกิดการกระทบกระเทือน มีการตอกเจาะขุดความรักเสียหายความรักเลิกลาหย่าร้าง
แน่นอน
นะครับ ใช้ธาตุไฟเป็นตัวแก้เช่นกัน
ค่ะ
นะครับ ไฟเริ่มเยอะแล้วครับ สว่างแน่นอนในบ้าน
โอ้ในบ้านนี่แบบ
นะครับ แต่ต้องใช้ธาตุไฟเป็นตัวแก้นะครับ
ค่ะ
ทิศต่อมาคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ปีนี้นะครับ ดาวหมายเลขห้า เป็นดาวเกี่ยวเรื่องของความวิบัติเสียหาย ต้องใช้โลหะมันวาว หรือใช้น้ำเต้าช่วยนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยว อี พี อื่นๆต่อไปอนาคตเนี่ย ผมจะขยายทิศตะวันออกเฉียงใต้ให้ฟัง ซึ่งเป็นทิศทางที่มีบทบาทกับประเทศไทยมาก
ค่ะ
ในปีนี้ และความสะพรึงกลัวใกล้จะเข้ามาแล้วครับ ส่วนเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันใน
แน่นอน
อี พี ต่อๆไป
ค่ะ
นะครับ ส่วนทิศต่อมาคือทิศใต้
ใต้
นะครับ ดาวหมายเลขหนึ่งเกี่ยวกับดาวธาตุน้ำเป็นเรื่องของการเงิน
น้ำ
การเดินทาง
เดินทาง
การขยายกิจการ
ใช่
ดาวนี้เป็นดาวที่ดีนะครับ หาน้ำที่หมุนได้นะครับ มาวางในตำแหน่งทิศใต้ของบ้าน เพื่อหมุนเวียนให้กับแสกระแสการเงินคุณดีขึ้น
ค่ะ
นะ ส่วนอีกสี่ทิศที่เหลือ โทษทีกับอีกสามทิศที่เหลือเราเพิ่งบอกไป
ค่ะ เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมทวนให้ทั้งแปดทิศแล้วนะครับ
ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ค่อยๆศึกษานะครับ ค่อยๆอ่าน ท่านใดที่อยากจะสอบถามหรือสงสัย
ค่ะ
จะถามมาเป็นการส่วนตัว
ได้
หรือจะ inbox เข้ามาทางเพจใหญ่
ค่ะ
นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีตอบปัญหา หวังว่าจะช่วยทุกท่านได้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้คุณเก๋มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่คือตอนนี้เนี่ยมันมีหลายกระแสที่เข้ามา
ครับ
ซึ่งเราเราก็จะมองว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้
ครับ
ว่าเรื่องโควิดอ่ามันจะเกี่ยวข้องอะไร กับฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือมันมีการกระทบยังไง
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ก็เดี๋ยวเรา อี พี ต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
ผมจะมาขยายความ แล้วต้องฝากไว้นิดนึงครับว่ากรุณาดูเขาเรียกดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด
แน่นอน
อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มหรือสถานที่ที่มีบริเวณเสี่ยงนะครับ
ใช่
และข้อสำคัญอย่าลืมใส่หน้ากากหรือใส่มาสก์ด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ข้อนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลเลย
แน่นอน
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วแต่ว่า
นะครับ
อี พี หน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันคะเราควรจะฝากหัวข้อไปนิดนึงเดี๋ยวเผื่อทุกคนเขาจะเข้ามาติดตาม
ผมอาจจะคุยเรื่องของทิศตะวันออกก็ได้นะครับ เพราะว่าทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศที่เสียหายประจำปี
ค่ะ
ทิศที่มีบทบาทและมีผลต่อทุกคนในบ้านแน่นอน
ค่ะ
เพราะตามประสบการณ์เนี่ยเขาเรียกว่าทำให้คู่ที่เคยแต่งงานแล้วหย่าร้างกันด้วย
อ่าฮะ
เลิกราหรือมีแฟนแล้วก็แยกทางกันไป
อ่าฮะ
นะครับ
เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
เขาเรียกเป็นเรื่องคลาสสิกมากนะครับ ปัญหาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
ค่ะ
จะได้แยกย้ายและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะมีความสุขกับวันหยุดนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ